ในช่วงเวลาที่ทิศทางดอกเบี้ยกำลังจะเปลี่ยนเป็นขาลงแบบนี้ หลายคนน่าจะกำลังตัดสินใจกันอยู่ใช่ไหมครับ ว่าจะเลือกลงทุนในหุ้นธนาคารที่ดูมั่นคง หรือจะไปทางหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์ที่ดูจะมีโอกาสเติบโตได้มากกว่า วันนี้เราจะมาถอดรหัสสมรภูมินี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามสำคัญของเราในวันนี้เลย ในภาวะที่ดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลงแบบนี้ โอกาสมันซ่อนอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างความแข็งแกร่งมั่นคงของหุ้นธนาคาร หรือว่าจะเป็นการเติบโตที่น่าตื่นเต้นของหุ้นไฟแนนซ์ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปทีละขั้นกันครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย เราต้องเริ่มจากภาพใหญ่กันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือภาพรวมของสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด และเป็นตัวกำหนดเลยครับว่า ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ สัญญาณแรกที่ชัดเจนมาก ๆ เลยในตอนนี้ก็คือตัว bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีของไทยนี่แหละครับ ที่ตอนนี้มันปรับตัวลดลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ 20 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งในโลกการเงินเนี่ยนี่มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าจากตลาดเลยครับ ว่าอีกไม่นานทิศทางของดอกเบี้ยนโยบาย ก็น่าจะต้องปรับลดลงตามไปนั่นเอง และตรงนี้ล่ะครับ คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจขึ้นมาทันที เพราะการที่ดอกเบี้ยลดลงเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อ 2 กลุ่มนี้แบบตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ คือกลุ่มธนาคารจะเสียประโยชน์ แต่ในทางกลับกัน กลุ่มไฟแนนซ์กลับได้รับประโยชน์ไปเต็มๆ เอ๊ะ แล้วมันเป็นเพราะอะไรกันครับ สำหรับฝั่งธนาคารนะครับ หัวใจของกำไรเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า NIM หรือ Net Interest Margin พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ ส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินกู้ที่ธนาคารได้รับเข้ามา กับดอกเบี้ยเงินฝากที่ต้องจ่ายออกไป ทีนี้พอทิศทางดอกเบี้ยมันเป็นขาลง ธนาคารก็จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเงินกู้ลง แต่ดอกเบี้ยเงินฝากบางประเภท โดยเฉพาะเงินฝากประจำมันยังลดตามไม่ทันทำให้ส่วนต่างกำไรตรงนี้ มันบีบตัวแคบนั่นเองครับ แต่พอมาดูฝั่งของบริษัทไฟแนนซ์โอ้โห กลับกันเลยครับ เพราะว่าแหล่งเงินทุนหลักๆ ของเขาเนี่ยมาจากการออกหุ้นกู้ พอภาพรวมดอกเบี้ยในตลาดมันลดลง ก็หมายความว่าในอนาคต พวกเขาสามารถออกหุ้นกู้ล็อตใหม่ๆ ได้ในต้นทุนที่ถูกลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันก็จะส่งผลบวกต่อกำไรของบริษัทโดยตรงเลยครับ โอเคครับ พอเราเข้าใจเรื่องผลกระทบจากดอกเบี้ยแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในแง่ของการเติบโตล่ะ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ใครจะมีโอกาสขยายตัวได้ดีกว่ากัน เราไปดูกันต่อเลย ภาพมันเป็นแบบนี้ครับ คือตอนนี้กลุ่มธนาคารค่อนข้างระมัดระวังตัวมาก มีการคุมเข้มการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น เพื่อป้องกันความเสี่ยงหนี้เสียในอนาคต แต่สถานการณ์นี้เองครับที่กลับกลายเป็นโอกาสให้กับกลุ่ม Finance เพราะกลุ่มลูกค้าที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อธนาคารได้ ก็จะหันมาใช้บริการของบริษัท Finance แทนทำให้โอกาสในการเติบโตของสินเชื่อฝั่ง Finance จึงดูสดใสกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ และกราฟแท่งนี้ก็เป็นตัวยืนยันภาพนั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ จากข้อมูลคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ เราจะเห็นเลยนะครับว่า หุ้นอย่าง MTC และติดล้อ ถูกคาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตของสินเชื่อสูงถึง 14-18% ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคาร อาจจะโตได้แค่ในระดับตัวเลขหลักเดียวต่ำๆเท่านั้น โอ้โห เห็นตัวเลขแล้วต้องบอกว่าต่างกันลิบลับเลยนะครับ แน่นอนครับว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ การเติบโตที่สูงก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเหมือนกัน ทีนี้เราลองมาคลิกดูอีกด้าน มาดูในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ และความแข็งแกร่งในการรับมือกับความเสี่ยงของทั้งสองกลุ่มนี้กันบ้างครับ นี่คือจุดแข็งที่ต้องเอามาแลกกันเลยครับ ระหว่างการเติบโตกับความปลอดภัย คือกลุ่ม Finance อาจจะโตเร็ว โตแรง แต่ถ้าพูดถึงความมั่นคงแล้วก็กลุ่มธนาคารกินขาดเลยครับ ซึ่งในภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่แน่นอนแบบนี้ ความปลอดภัยก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว ลองดูตัวเลขนี้สิครับ 300%นี่คือตัวเลขอัตราส่วนการตั้งสำรองเผื่อหนี้สงสัยจะสูญของธนาคารกรุงเทพหรือ BBL นะครับ ตัวเลขที่สูงขนาดนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าธนาคารมีกันชน หรือเกราะป้องกันที่หนาและแข็งแกร่งมากๆ พร้อมรับมือกับปัญหาหนี้เสียและความผันผวนทางเศรษฐกิจได้แบบสบายๆเลยครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับมุมมองของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์บัวหลวงเลยครับ ที่มองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดเริ่มกังวลเรื่องคุณภาพสินทรัพย์ หรือหนี้เสียเนี่ย เงินของนักลงทุนก็มักจะไหลกลับเข้ามาหาหุ้นธนาคาร ที่ถือว่าเป็นหลุมหลบภัยอย่าง KTB ที่มีสัดส่วนการปล่อยกู้ให้ภาครัฐค่อนข้างสูงทำให้มีความเสี่ยงต่ำนั่นเองครับ แล้วฝั่ง Finance ล่ะเป็นยังไงบ้าง แม้จะดูมีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ก็เหมือนจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ เพราะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขามองตรงกันว่า ปัญหาหนี้เสียหรือ NPLs ของกลุ่ม Finance เนี่ย น่าจะผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดไปแล้ว และตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ค่อยๆ ปรับตัวดีขึ้น ซึ่งก็จะทำให้แรงกดดันเรื่องการตั้งสำรองหนี้เสียลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับ ดูภาพรวมเปรียบเทียบจุดแข็งจุดอ่อนกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือเราจะมาเจาะลึกดูหุ้นเด่นๆ ที่นักวิเคราะห์ให้ความสนใจในแต่ละกลุ่มกันบ้างดีกว่าครับ ว่ามีตัวไหนที่น่าจับตามองเป็นพิเศษ สำหรับใครที่เป็นสายเติบโตหรือ growth investor นะครับ ต้องมาดูฝั่ง finance เลย จากตารางนี้จะเห็นเลยว่า MTC ดูจะโดดเด่นที่สุดเลยนะครับ ด้วยตัวเลขคาดการณ์การเติบโตของกำไรที่สูงถึง 20%เลยทีเดียว แถมยังมีค่า ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นที่สูงที่สุดในกลุ่มอีกด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายปลอดภัย เน้นรับปันผลแบบชัวร์ๆสบายใจ กลุ่มธนาคารนี่แหละครับคือคำตอบ ลองดูสิครับ ธนาคารใหญ่อย่าง BBL KTB และ SCB เนี่ยให้อัตราเงินปันผลตอบแทนที่สูงมากๆ ในระดับ 6-8%แถมถ้าดูในแง่ของมูลค่าหุ้นหรือ PBV ratio ก็ยังถือว่าไม่แพงเลยครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรามารวบตึงทุกประเด็นสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมดอีกครั้ง เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดสำหรับการตัดสินใจลงทุนกันครับ สรุปให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ทั้งสองกลุ่มมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ถ้าเรากำลังมองหาการเติบโตที่จะได้รับอานิสงส์จากดอกเบี้ยขาลงแบบเต็มๆ กลุ่ม Finance ก็คือดาวเด่น แต่ถ้าเรามองหาความมั่นคง ต้องการกระแสเงินสดจากเงินปันผลที่สม่ำเสมอ กลุ่มธนาคารก็เป็นคำตอบที่ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดหรอกครับ ว่าใครดีกว่าใคร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสไตล์ เป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้ ว่าในพอร์ตการลงทุนของเราตอนนี้ เรากำลังมองหาส่วนผสมของการเติบโต หรือเราต้องการเพิ่มความมั่นคงเข้าไปมากกว่ากัน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือ แล้วถ้าในอนาคตข้างหน้า วัฏจักรเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปจริง ๆ เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวเต็มที่ จนดอกเบี้ยต้องกลับทิศมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งล่ะ สมรภูมิการลงทุนระหว่างสองกลุ่มนี้จะเปลี่ยนหน้าไปอย่างไร นี่คือสิ่งที่น่าติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
ในส่วนต่อไปจะมาเล่าถึงความแตกต่างกันไป ในหลายประเด็นสำคัญสำคัญของหุ้นทั้งสองกลุ่มให้เพิ่มขึ้นไปอีก เพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้น เพื่อนำไปพิจารณาประกอบการลงทุนต่อไป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องที่น่าจะเป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในแวดวงการเงินตอนนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องทิศทางดอกเบี้ยที่กำลังจะเปลี่ยนไปคำถามคือ แล้วใครล่ะ จะเป็นผู้ชนะ ระหว่างหุ้นแบงค์ที่เป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ กับหุ้นกลุ่ม ไฟแนนซ์ที่เป็นผู้ท้าชิงที่โตเร็วมากๆ น่าสนใจใช่ไหมครับ นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย ในจังหวะที่ดอกเบี้ยกำลังจะกลายเป็นขาลงแบบนี้ ใครกันแน่ที่จะได้ประโยชน์ไปแบบเต็มๆ จะเป็นหุ้นธนาคารที่ดูมั่นคงแข็งแกร่ง หรือจะเป็นหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์ที่แบบพร้อมจะวุสเลตตีเลย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปด้วยกันครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเรามาปูพื้นกันก่อนนิดหนึ่ง มาดูกันว่าภาพรวมของตลาดตอนนี้มันเปลี่ยนไปเพราะอะไร แล้วมันมีสัญญาณอะไรที่สำคัญมากๆ ที่ส่งผลกับหุ้น 2 กลุ่มนี้โดยตรงเลย นี่แหละครับ ตัวเลขที่ต้องจับตา 20 เดือน คืออะไร คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยอายุ 10 ปี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า bond yield นี่แหละครับ เพิ่งจะทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบ 20 เดือน ซึ่งจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่ตลาดการเงินกำลังตะโกนบอกเราเลย และไอ้เจ้า bond yield เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือผลตอบแทนที่เราจะได้จากการถือพันธบัตรรัฐบาล พอตัวเลขนี้มันลดลงเนี่ย มันก็เหมือนตลาดกำลังส่งซิกมาบอกเราว่า เฮ้ย ดอกเบี้ยกำลังจะลงนะ แล้วเศรษฐกิจก็อาจจะโตช้าลงหน่อย และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้เลย แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตนะ จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่bond yield เป็นขาลงเนี่ย ผลตอบแทนของหุ้นไฟแนนซ์เมื่อเทียบกับหุ้นแบงก์มักจะพุ่งขึ้นสวนทางกันเลย พูดง่ายๆ ก็คือหุ้นไฟแนนซ์มักจะทำผลงานได้ดีกว่าหุ้นแบงก์อย่างเห็นได้ชัดเลยแหละครับ ในภาวะแบบนี้ เอาละมาดูผู้เข้าชิงรายแรกกันเลยครับ กลุ่มธนาคาร หรือที่หลายคนยกให้เป็นยักษ์ใหญ่สายตั้งรับ เป็นหุ้นที่แบบนึกถึงความมั่นคง ความปลอดภัย ต้องนึกถึงกลุ่มนี้ก่อนเลย แล้วจุดแข็งของหุ้นกลุ่มแบงก์มีอะไรบ้าง คือข้อแรกเลยนะ คนจะมองเป็นเหมือน safe haven นะครับ เป็นหลุมหลบภัยเวลาเศรษฐกิจผันผวน แล้วที่เด็ดเลยคือ ปันผลให้สูงมากนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 6-8%ต่อปีเลยทีเดียวโห แล้วคุณภาพสินทรัพย์ก็ถือว่าแข็งแกร่ง มีการตั้งสำรองหนี้เสียไว้สูง ซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าราคาหุ้นกลุ่มนี้ มักจะลงน้อยกว่าตลาดโดยรวมด้วยซ้ำ แต่แน่นอนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ มันก็มีจุดที่ต้องระวังซ่อนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะในภาวะดอกเบี้ยขาลงแบบนี้ สิ่งที่กลุ่มแบงก์ต้องเจอจังๆ เลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า NIM compression หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือการที่ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยมันถูกบีบให้แคบลงนั่นเองครับ Net Interest Margin หรือ NIM เนี่ยมันคืออะไร มันคือส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยที่แบงค์ได้มาจากการปล่อยกู้ กับดอกเบี้ยที่แบงค์ต้องจ่ายให้กับคนฝากเงิน ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ พอกนงประกาศลดดอกเบี้ยปุ๊บ แบงก์ก็ต้องรีบลดดอกเบี้ยเงินกู้ตามทันทีเลย แต่ไอ้ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยบางทีมันยังลดตามไม่ทันไงครับ ผลก็คือช่องว่างตรงเนี้ยมันแคบลง แล้วมันก็ไปกระทบกับกำไรของแบงก์โดยตรงเลย เอาล่ะ จบจากฝั่งแบงก์ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูผู้ท้าชิงกันบ้างดีกว่า กลุ่มบริษัท Finance หรือที่ต้องเรียกว่าเป็นผู้ท้าชิงสาย growth เลยครับ กลุ่มที่พร้อมจะสร้างผลตอบแทนแบบก้าวกระโดด แล้วทำไมกลุ่ม Finance ถึงน่าสนใจล่ะ อย่างแรกเลยนะ ต้นทุนทางการเงินของเขากำลังจะถูกลงครับ เพราะว่าบริษัท Finance ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะระดมทุนด้วยการออกหุ้นกู้ ซึ่งมันก็จะอิงกับ bond yield ที่กำลังลดลงพอดีเป๊ะ เรียกว่าเข้าทางเลย อย่างที่ 2 คือโอกาสโตของสินเชื่อเนี่ยสูงกว่าแบงก์อีกนะ เพราะเขาสามารถไปเจาะกลุ่มลูกค้าที่แบงก์อาจจะปฏิเสธได้ อย่างที่ 3 มูลค่าหุ้นหลายตัวยังถือว่าไม่แพงเลยครับ มี PE กับ PEG ที่แบบน่าสนใจมาก และสุดท้ายคือ คุณภาพสินทรัพย์ก็มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นหนี้เสียก็น่าจะลดลงจากจุดสูงสุดไปแล้ว เอาล่ะครับ ทีนี้ได้เวลาจับทั้งสองกลุ่มนี้มาขึ้นชกกันแบบหมัดต่อหมัดแล้วล่ะครับ เราจะมาดูข้อมูลดูตัวเลขกันให้ชัดๆไปเลยว่าใครได้ใครเสีย พอมาเทียบกันจะๆแบบนี้ จะเห็นเลยนะครับว่าภาวะดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันส่งผลกระทบต่างกันแบบคนละขั้วเลยสำหรับกลุ่มแบงค์นะ มันคือแรงกดดันล้วนๆ ทั้งบีบ NIM ทั้งทำให้สินเชื่อโตช้าลง แต่พอมาเป็นกลุ่ม Finance โอ้โห นี่มันปัจจัยบวกเต็มๆเลยครับ เพราะมันช่วยลดต้นทุนการเงินในอนาคต แล้วก็เปิดโอกาสให้สินเชื่อโตได้อีกเยอะเลย อ่ะ ก่อนจะไปดูตัวเลขเทียบกันจริง ๆ จัง ๆ มีอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกับหุ้นสาย growth นั่นก็คือ PEG ratio เจ้าตัวนี้มันจะช่วยให้เรามองทะลุค่า PE ไปอีกชั้นหนึ่งเลย โดยมันจะเอา PE เนี่ยไปเทียบกับการเติบโตของกำไรด้วย หลักการจำง่ายๆเลยครับ ถ้าค่า PEG มันต่ำกว่า 1 ก็อาจจะแปลได้ว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้อาจจะยังไม่แพงนะ เมื่อเทียบกับศักยภาพการเติบโตของมัน ทีนี้มาดูตัวเลขของจริงกันเลยครับ จะเห็นว่าฝั่งแบงก์อย่าง BBL กับ KTB เนี่ยซื้อขายกันที่ price to book value ต่ำกว่า 1 เท่าอีก ซึ่งในเชิงมูลค่าก็ต้องบอกว่าถูกมาก แต่พอเราหันมาดูฝั่ง Finance ปุ๊บโห จะเห็นภาพการเติบโตที่น่าสนใจเลย อย่าง MTC กับ TDLAW เนี่ยมีค่า PEG ต่ำกว่า 1 ทั้งคู่เลยนะครับ โดยเฉพาะ TDLAW เนี่ยดูสิครับ PEG แค่ 0.88 PE ก็แค่ 12 เท่าเอง ซึ่งมันอาจจะสะท้อนว่าราคาหุ้นตอนนี้อาจจะยังไม่ได้นับรวมการเติบโตในอนาคตเข้าไปเท่าไหร่เลย พอเห็นภาพรวมเห็นตัวเลขกันไปแล้ว ทีนี้เรามาลองดูกันบ้างดีกว่า ว่ามุมมองของนักวิเคราะห์ เขามองหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษกันบ้างในแต่ละกลุ่ม เริ่มที่ฝั่งธนาคารก่อนเลยนะครับ หุ้นที่นักวิเคราะห์พูดถึงกันบ่อยๆ เลย ก็จะมี KTB กับ BBL สองตัวนี้จะเด่นเรื่องคุณภาพสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็มีลูกค้าเป็นบริษัทใหญ่ ๆ ส่วนถ้าใครเป็นสายปันผลนะ ต้องมองไปที่ SCB กับ TISCO ครับสองเจ้านี้ให้ Dividend Yield สูงที่สุดในกลุ่มเลย มาดูฝั่งไฟแนนซ์บ้าง โอ้โห ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยครับ ตัวแรกที่ถูกยกให้เป็นตัวเต็งเลยก็คือ TDLR หรือติดล้อ ก็เพราะค่า PEG ที่ต่ำมากๆ แล้วราคาหุ้นก็ยังดูlaggard อยู่เลย ส่วน MTC เนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้นำของกลุ่มที่มีการเติบโตของกำไรแข็งแกร่งที่สุด คาดกันไว้ที่ประมาณ 20%ต่อปีเลยนะ แล้วก็ยังมีสวัสด์หรือสวัสด์ที่ถูกมองว่าเป็นหุ้นที่อาจจะวิ่งตามเพื่อนๆทัน เพราะมูลค่าตอนนี้ยังถือว่ามีส่วนลดอยู่ครับ แล้วมันก็มีคำพูดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ จากบทวิเคราะห์ของ Tisco Securities ที่เขาพูดถึงTLAW ไว้เขาบอกว่า คาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาส 4 จะเติบโตทั้งเมื่อเทียบกับปีก่อน และไตรมาสก่อน แต่ราคาหุ้นยังคงนิ่งอยู่ด้านล่างมันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่ามันอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในหุ้นตัวนี้ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราดูข้อมูลกันมาทั้งหมด ทีนี้เราลองมาสรุปเป็นเหมือนplaybook การลงทุนกันดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าเราจะเลือกเดินเกมกันยังไงดี สุดท้ายแล้วเนี่ยคำตอบมันอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของแต่ละคนมากกว่าครับ ถ้าเป็นสายที่มองหาความมั่นคง อยากได้กระแสเงินสดจากปันผลสม่ำเสมอ กลุ่มธนาคารก็ยังเป็นคำตอบที่ดีมากๆ แต่ถ้าเป็นสายที่พร้อมจะรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เพื่อแลกกับโอกาสที่พอร์ตจะโตแบบก้าวกระโดด กลุ่มไฟแนนซ์ในสถานการณ์ปัจจุบัน ก็ต้องบอกว่าดูน่าสนใจกว่ามากจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เมื่อทิศทางลมของตลาดกำลังเปลี่ยนไปแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วพอร์ตการลงทุนของเราล่ะ พร้อมสำหรับโอกาสที่กำลังจะมาถึงแล้วหรือยัง